ไกอาเพื่อสุขภาพ
ต่อมาเรื่องโรคนอนไม่หลับ
ปฐมพยาบาลลักษณะของการใช้หลักการแพทย์แผนไทยเบื้องต้นไหม
ค่ะ
หวีผม
ฮะ ทฤษฎีใหม่
ไม่ใช่ใหม่โบราณมาก
ค่ะ อ๋อ ยังไงคะ
หวีผม
หวีผมช่วยเรื่องโรคนอนไม่หลับ
คนที่นอนไม่หลับให้ลุกขึ้นมาแล้วหวีผมก็ใช้หวีเนี่ยแล้วหวีผมไปเถอะหวีมันบ่อยๆถ้าจะให้หลับไหวก็คือเอาปลายหวีเนี่ยกดศีรษะนิดๆขูดไปให้ทั่วแล้วคุณจะหลับง่ายขึ้น
โอ้ ความรู้ใหม่
ไอ้นี่ไม่จำเป็นว่าต้องเชื่อหรือไม่เชื่อ
ให้ลองค่ะ
ไปลองเอาแต่บอกเลยเลยว่านี่คือหลักการแพทย์แผน
ไทยแล้วถ้าเกิดว่าเขานอนไม่หลับ
โบราณ
เนื่องจากความเครียด เนื่องจากฮอร์โมน ใบทอง อะไรอย่างเงี้ย ช่วยได้ไหมคะ
ช่วยได้หมด
ต้องลองนะคะ
เกี่ยวกับการนอนไม่หลับ
แล้วถ้ามีอาหารเป็นยาล่ะคะ
อาหารที่มีรสขม
อาหารที่มีรสขม
มะระ
มะระ
ขี้เหล็กหลายชนิดทีนี้พูดถึงอาหารก่อนว่าอาหารนะพืชผักที่มีรสขมอะช่วยเรื่องการนอนหลับ
พระอาจารย์บอกว่า อาหารรสขมช่วยเรื่องโรคเลือด
ก็นอนไม่หลับเนี่ยเลือดเป็นเหตุ
การหวีผมเนี่ยคือคือการช่วยเรื่องการไหลเวียน
กระจายเส้นประสาทและหมุนเวียนของเลือด
ของเลือด แล้วอาหารรสขมเนี่ยก็ไปทาง
ทำให้เลือดเย็นสุขุมคุณจะมีปัญหาเรื่องประจำเดือนนู่นนี่นั่นฟุ้งซ่านประสาทเราต้องเข้าใจว่าเมื่อความคิดหรือว่าความฟุ้งซ่านที่พล่านขึ้นน่ะเลือดพล่านก่อนการที่จะทำให้เลือดน้ำดีคือน้ำดีร้อนคนนอนไม่หลับตับร้อนนะเพราะฉะนั้นอาหารที่จะช่วยในการคนที่นอนไม่หลับคืออาหารที่มีรสขมบำรุงน้ำดีกินเป็นแกงกินเป็นต้มกินเป็นอะไรมันก็เป็นยาหมดละคุณ
โรคเลือดอีก แต่แค่กินมากเกินไปก็ไม่ดีเช่นกัน
อันนี้มันก็ยัน
ทุกอย่างแหละ
ทุกอย่างแล้วยันข้าวแล้วนะ
ไกอาเพื่อสุขภาพ